ต้องแยกขยะก่อนนะ นี่ จานจาน นี่จานชามอร่อยนี่
ใส่นู่นค่ะ
นี่ดีมากเลยนะ
เศษอาหารลงนี่เลยนะคะ
อันนี้แหละครับ
ให้ลงนี่จ้ะ
โทษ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 ตรงนี้ ชนกันเลย เป็นการจัดการที่ดีมากเลยครับเนี่ยแยกแยกจริงๆนะเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ ถุงพลาสติกอันนี้ อ่า ยอดเยี่ยมเลยฮะ อืม นี่เศษผักเศษผักนี่เนาะ อืม
ไปเลยลูก
<laughs>
เศษอาหารหนูเทเลยลูกลงนี่เลยเดี๋ยวป้าคัดให้
อ่า
เทเลย
อ่า
เทลงเนี่ยเท
ไหนตรงนี้เหรอคะ
อืม
อุ้ยมันมีขยะ
ปล่อยเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
อืม
นี่มันนี่
ครับอืม อืม โอ้ เยี่ยมครับ
ป่ะ
สุดยอด เยี่ยมมากฮะ เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีมากครับ
อืม
เทศบาลหลายๆที่ต้องนำไปเป็นแบบอย่างนะครับเกี่ยวกับการ คัดแยกขยะเนาะ นะฮะ ให้เป็นถ่ายรูปกับแอลนั่งกันเถอะ นั่นน่ะรถรถตู้รถตู้ ฮะ ถ่ายรูปก่อนไหมแอลนั่งกันเถอะ นี่ยืนตรงนี้ก็ได้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แหละนี่ นี่